สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางบริษัท M-Force Bike Holding ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์แนวอเนกประสงค์อย่าง Wmoto Xtreme หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ในประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ โดยถือว่ามันคือคู่แข่งของ Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ โดยตรง ความจริงแล้ว Wmoto Xtreme หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นะครับ ก็คือฝาแฝดของ Lifan เค พี วี หนึ่งห้าศูนย์ แต่ในการทำตลาดที่มาเลเซียก็จะมาในชื่อของ Wmoto และตัวรถรุ่น Xtreme หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ใหม่ในมาเลเซีย แต่ก็ได้รับคะแนนระดับ ห้า ดาวจาก Motorcycle Assessment Program ในมาเลเซียนะครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสาม ซีซี หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft ผ่านมาตรฐาน Euro โฟร์ ให้แรงม้าสูงสุด สิบสองจุดหนึ่ง แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที ถังน้ำมันมีความจุ สิบเอ็ด ลิตร และมีการเคลมว่ามันสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตรด้วยกันต่อน้ำมัน หนึ่ง ถัง ส่วนฟีเจอร์ต่างๆนั้นถือว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับ อย่างระบบไฟ แอล อี ดี แบบรอบคัน ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down และระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบปรับได้ พอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ชิวหน้าแบบปรับระดับได้ โดยตัวรถจะวางจำหน่ายในมาเลเซียนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย บาท สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส